นี่เราก็อยู่นี่สาขาจังหวัดโคราชเนี่ย
ช่วยลูกค้าไม่ทันสุกไม่ทัน
สุกไม่ทันเลยลูกค้าจอดกันเต็มเลย ใครผ่านเส้นนี้นะฝากอุดหนุนร้านน้องด้วยนะครับ นี่เป็นแบรนด์นี้เลยไก่หมุนชัยชนะแบรนด์เราเอง ตอนนี้ไก่ก็นี่ทำๆเลยขึ้นไม้ใหม่แล้วส้มตำด้วยใช่ไหมครับ เป็นอาหารอีสานด้วยฝากด้วยครับผ่านไปใครผ่านมาเส้นนี้ตรงข้ามกับอำเภอนี่ท่าทองคำเลย โอเคครับฝากด้วย
ได้เลยนะปลาคำเลยนะ
อ่า
มันเหลื่อม
บ้านเหลื่อมบ้านเหลื่อม พูดยากแล้วก็ ฝากเพจไก่หมุนชัยชนะเงินล้านด้วยครับ แล้วก็ รายละเอียด หรือเบอร์โทรใต้คลิปเลย ขอบคุณครับ